สวัสดีครับวันนี้ เก้า พฤษภาคมเป็นวันฉลองชัยชนะของโซเวียตที่มีต่อเยอรมันปีนี้เป็นปีที่ เจ็ดสิบเก้า จัดงานมาทุกปีแน่นอนว่าปีนี้ก็จะมีขบวนพาเหรดเหมือนทุกปีปูตินก็จะมาตรวจแถวขบวนพาเหรดในฐานะผู้บัญชาการทหารสูงสุดเป็นครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด ในชีวิตของปูตินก็จะมีตัวแทนจากเบลารุสคาซัคสถานทาจิกิสถานเติร์กเมนิสถานคิวบาลาวแล้วก็กินีเข้าร่วมด้วยนัดกัน สิบโมงเช้าตามเวลาในรัสเซียนะครับเราก็ติดตามดูว่าจะเป็นอย่างไรในปีนี้เพราะว่าปีกายเนี่ยค่อนข้างเงียบเหงามากส่วนการต่อสู้ในยูเครนก็ยังดำเนินต่อไปเป็นวันที่ แปดร้อยห้า แน่นอนว่ารัสเซียเร่งบุกยึดพื้นที่ก็เพื่อฉลองวันแห่งชัยชนะแต่ว่ากลับเป็นยูเครนที่ยึดคืนพื้นที่ได้ก็ไม่เป็นข่าวดีกับรัสเซียนี้เท่าไหร่ดีใจได้แบบไม่เต็มที่นะครับตอนนี้รัสเซียก็โจมตียูเครนนี้ไปเรื่อยพยายามสร้างความเสียหายให้กับโครงสร้างพื้นฐานของยูเครนใช้ขีปนาวุธของตัวเองบ้างใช้ของเกาหลีเหนือบ้างภาพรวมก็ยังไม่ต่างจากเดิมนี่มากนักการยึดพื้นที่ได้เล็กน้อยของรัสเซียอันนี้ก็ถือว่าเป็นไปตามสภาพด้วยยูเครนต้องถอนกำลังและก็รออาวุธจึงเป็นโอกาสของรัสเซียนะครับ แต่ยูเครนก็เริ่มตอบโต้มากขึ้นยุทโธปกรณ์บางส่วนยูเครนคงได้รับแล้วแต่ว่าปัญหาของยูเครนตอนนี้ก็คือกำลังพลซึ่งยูเครนมีค่อนข้างน้อยการเกณฑ์ก็ไม่ง่ายนะครับและเกณฑ์มาแล้วต้องได้รับการฝึกใช้เวลานานนี่พอสมควรไม่เหมือนกับรัสเซียที่ทหารเกณฑ์เนี่ยแทบไม่ได้รับการฝึกเลยรัสเซียนี่ส่งเข้าสนามรบเลยนะครับจึงทำให้รัสเซียเสริมกำลังได้เร็วกว่าแต่ว่าสิ่งที่มีคล้ายกันก็คืออายุของทหารเกณฑ์เราจะเห็นจากภาพนะครับมีไม่น้อยที่เป็นคนอายุเยอะแล้ว หกสิบ ปีขึ้นและนี่ก็คือสงครามแทนที่จะใช้ชีวิตบั้นปลายแบบสงบแต่ว่าต้องมาต่อสู้กันก็เพื่ออำนาจของคนไม่กี่คนนะครับการไม่แสวงหาหรือว่าสนับสนุนสงครามเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วแต่ถ้ามีคนมารุกรานต่อให้แอดมินอายุ หกสิบ ก็จะไปเหมือนกันแต่ถ้าให้ไปรุกรานคนอื่นไม่ไปนะครับ ตอนนี้ยูเครนต้องการกำลังพลถึงขั้นร่างกฎหมายที่จะอนุญาตให้นักโทษบางคนสมัครเป็นทหารได้เพื่อแลกกับการลดโทษนะครับส่วนรัสเซียใช้นักโทษนี้มานานแล้วนอกจากนั้นรัสเซียก็ยังมีการรับสมัครอาสาจากต่างชาติและก็มีข่าวว่าแถวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็ไปกับเขาเยอะเหมือนกันนะครับรวมถึงแถวเอเชียกลางด้วยตำรวจอินเดียนี่ระบุว่าได้จับกุมผู้ต้องสงสัยว่าหลอกลวงชายอินเดียให้ไปทำงานรัสเซียแต่ว่าจริงๆแล้วบังคับไปรบในยูเครนนะครับรัสเซียก็ใช้ทุกวิถีทางเพื่อระดมพลจริงๆรัสเซียมีประชากรเยอะทำไมต้องมาหาจากต่างประเทศอันนี้ก็เป็นเพราะว่าไม่ใช่คนรัสเซียสนับสนุนสงครามทุกคนนะครับและรัสเซียจะเกณฑ์ชาติพันธุ์ในรัสเซียไปรบนี่ซะเป็นส่วนมากคนรัสเซียเชื้อสายรัสเซียนี่ไม่เท่าไหร่หรอกครับมีชนชั้นนี้อยู่แล้วถึงแม้คติของรัสเซียจะพูดว่าความเท่าเทียมแต่ว่าในชีวิตจริงไม่มีและมันไม่เคยมีนะครับคอมมิวนิสต์ได้แต่คิดแต่ว่าคอมมิชชั่นหล่อเลี้ยงชีวิตของคอมมิวนิสต์นี้อีกทีผู้มีอำนาจอยู่สุขสบายชาวบ้านประชาชนนี่ลำบากเหมือนเดิมเคยเป็นเป็นอยู่แล้วก็จะเป็นแบบนี้ต่อไป ประชาธิปไตยนี่ดีที่สุดแล้วและการไม่ทำสงครามดีกว่านะครับเพราะว่าคนที่เดือดร้อนก็คือประชาชน ส่วนกลาโหมของยูเครนรายงานตัวเลขวันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทหารข้างรัสเซียนี่เสียไปแล้วประมาณ สี่แสนเจ็ดหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสามสิบ นาย เพิ่มขึ้นในวันนี้ หนึ่งพันสามร้อย นาย ในวันก่อน Victory Day นะครับ รถถัง เจ็ดพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า เพิ่มขึ้น สิบเอ็ด รถยานเกราะ หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยแปดสิบเอ็ด เพิ่มขึ้น สามสิบห้า ปืนใหญ่ หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยสี่สิบ เพิ่มขึ้น ยี่สิบสาม นะครับ จรวดหลายลำกล้อง หนึ่งพันห้าสิบแปด เพิ่มขึ้น หนึ่ง ระบบป้องกัน เจ็ดร้อยสามสิบเก้า เพิ่มขึ้น หนึ่ง นะครับ โดรน เก้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า เพิ่มขึ้น สี่สิบเจ็ด เครื่องบิน สามร้อยสี่สิบเก้า เท่าเดิม เฮลิคอปเตอร์ สามร้อยยี่สิบห้า เท่าเดิม ขีปนาวุธร่อน สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เพิ่มขึ้น สี่สิบเอ็ด เรือรบ ยี่สิบหก เรือดำน้ำ หนึ่ง เท่าเดิม พาหนะ หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อยสิบแปด เพิ่มขึ้น หกสิบเก้า แล้วก็อุปกรณ์พิเศษ สองพันยี่สิบเจ็ด เพิ่มขึ้น แปด นะครับ